เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับวิจัยระบบคัดลอกพสบันนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2303 ถึงตอนที่ 2304 นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ เย่เทียนไม่รู้ว่าแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นอยู่ในที่ใดในขณะนี้ดังนั้นเขาจึงเดินทางกลับไปที่ดินแดนภูเขาที่แท้จริงเพื่อทำการตรวจสอบมันก่อนแต่เย่เทียนยังคงเก็บร่างกายของเขาเอาไว้ภายในภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลหิตสีดำเพื่อทำการฝึกฝนต่อไปในขณะที่ร่างกายของพันที่แท้จริงจะออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลหิตสีดำเมื่อเย่เทียนออกมาเขาก็สัมผัสได้ถึงบรรพบุรุษผู้ใหญ่ในทันทีซึ่งในจำนวนนี้มีสิ่งมีชีวิตไร้ขอบเขตขั้นกลางเกือบ10 คนและในเวลานี้บรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้ก็ได้ทำการปิดล้อมภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลหิตสีดำออกไปบรรพบุรุษผู้ใหญ่จากภายนอกบอกทางเข้าสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลหิตสีดำให้แก่ข้าซาสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางได้ทำการกล่าวคุกคามบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาว่าถ้าหากเจ้าไม่ยอมบอกวิธีการเข้าสู่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์โลหิตสีดำมาเจ้าจะต้องตายอยู่ในที่แห่งนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษผู้ใหญ่นับสิบคนสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นแรกมันแทบจะไม่มีทางต้านทานได้เลยแต่เย่เทียนนั้นกลับดูถูกพวกมันไปอย่างมากแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่สูงเท่ากับร่างกายรักแต่เขาก็ทำการฝึกฝนร่างกายรอบเขตมาด้วยเช่นกันแต่เขายังไม่ได้ทำให้ร่างกายคารกดียกระดับร่างกายแห่งนั้นไปสู่ขอบเขตความสำเร็จขั้นกลางเพราะอย่างไรก็ตามร่างกายคารกนี้ไม่จำเป็นจะต้องรับการฝึกฝนมากนักไม่เช่นนั้นมันจะถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรมากเกินไปแต่อย่างไรก็ตามด้วยร่างกายและขอบเขตและเต่าต้นกำเนิดแทนนั้นในขอบเขตที่จำกัดที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาพลังการต่อสู้ของเขานั้นก็ไม่ได้ธรรมดาและเขานั้นยังมีพลังต่อสู้มากกว่า 4,000 หน่วยด้วยซ้ำซึ่งสิ่งมีชีวิตไร้ขอบเขตขั้นกลางเหล่านี้พวกมันไม่ได้ทรงพลังมากนักพวกมันมีพลังต่อสู้มากกว่า 1,000 หน่วยเท่านั้นและต่อตนที่ทรงพลังที่สุดของพวกมันก็มีพลังต่อสู้ไม่เกิน 2,000 หน่วยเช่นกันดังนั้นเขาจึงไม่เกรงกลัวสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางเหล่านี้สำหรับสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นแรกเท่านั้นเย่เทียนไม่สนใจพวกมันด้วยซ้ำไปให้พ้นซะเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย็นชาเมื่อได้ยินคำพูดของเย่เทียนบรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้ก็ได้กลัวขึ้นมา ฆ่ามันซะมันจะต้องได้รับสมบัติมากมายจากภูเขาสิทธิ์สีดำแน่ๆแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันสามารถเข้าไปในภูเขาสิทธิ์สีดำอย่างไรแต่เราก็คงจะรับทรัพยากรมากมายและสมบัติต่างๆจากการสังหารมันได้บรรพบุรุษผู้ใหญ่คนหนึ่งได้กล่าวขึ้นมาดังนั้นบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนอื่นจึงทำการเคลื่อนไหวในทันทีจากมุมมองของพวกเขาการสังหารเย่เทียนที่เป็นสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายอย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามพวกมันก็ต้องตกตะลึงในชั่วพริบตาตุ้มทันทีที่เย่เทียนแสดงพลังต่อสู้ที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกไปอย่างมากและร่างกายในขอบเขตก็ได้ระเบิดขึ้นมาและเพียงแค่ชุดเกราะแฮนันเพียงอย่างเดียวมันก็สามารถป้องกันการโจมตีของบรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้ได้ ตุ้มหอกทองคำที่ได้บรรจุพลังในขอบเขตนับพันอันได้ทะลวงร่างกายของสิ่งมีชีวิตในขอบเขตในทันทีตุ้มตุ้มตุ้มสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกได้ถูกสังหารทันทีจากนี้ทำให้คนอื่นๆจ้องมองด้วยความเหลือเชื่อพลังโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้มันสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตในขอบเขตในระดับสูงสุดได้ในทันทีฆ่ามันเดี๋ยวนี้สิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นกลางนับสิบคนไม่ต้องการที่จะทำการเคลื่อนไหวในครั้งแรกเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะปล่อยให้สิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นพื้นฐานทำการเคลื่อนไหวแทนแต่ตอนนี้พวกมันจำเป็นจะต้องทำการลงมือทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการปะทะกับสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางจำนวน10 คน ตู้มเวลาที่มิติโดยรอบถึงกับจะสลายและพลังแห่งการทำลายล้างก็แพร่กระจายไปทั่วบริเวณในขณะนี้เย่เทียนได้ถือหอกทองคำแห่งนั้นกระแทกเข้าใส่สิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางให้ลอยขึ้นไปบนอากาศและร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางนี้ก็ได้รับความเสียหายในทันทีนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางหลายตนถ้าหากทำการต่อสู้เพียงลำพังเหตุการณ์มันคงจะเลวร้ายมากกว่านี้และในไม่ช้าสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางก็ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงทีละคนพวกมันไม่กล้าที่อยู่ในที่นี้ต่อไปไม่เช่นนั้นชีวิตของพวกมันจะตกอยู่ในความเสี่ยงดังนั้นในเวลานี้สิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นกลางต่างก็ทำการหลบหนีไปทีละตัวในชั่วพริบตารอบข้างของเย่เทียนก็ไม่มีบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนใดพวกเขาได้ทำการหลบหนีออกไปทั้งหมดเย่เทียนไม่ทำการไล่ตามพวกเขาไป การสังหารสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องง่ายแม้ว่าสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นกลางแต่ละคนจะมีความแข็งแกร่งในระดับปานกลางแต่ความสามารถในการใช้ชีวิตของพวกมันนั้นก็ทรงพลังไปอย่างมากเช่นกันพวกมันไม่สามารถสังหารได้ด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่กระบวนท่านอกจากนี้เขาได้ทำการสังหารบรรพบุรุษผู้ใหญ่ไปมากเกินไปถ้าหากการตกตาของบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งไปดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงตัวตนของเขาที่ในฐานะร่างกายขอบรอบก็คงจะต้องทำการยกเลิกดังนั้นเขาจึงเดินทางออกจากที่นี้ในทันทีณดินแดนภูเขาที่แท้จริงเมื่อเย่เทียนเดินทางกลับมาเขาเริ่มออกค้นหาข่าวสารเกี่ยวกับต้นกำเนิดพลังแห่งนั้นและไม่นานมากนักเย่เทียนก็รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นซึ่งมันไม่ใช่ข้อมูลระดับสูงมากนักในสถานที่ที่ไม่ไกลจากดินแดนภูเขาที่แท้จริงมากนักมันมีดินแดนสมบัติที่ถูกเรียกว่าทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตนั้นเป็นดินแดนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปอย่างมากซึ่งสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกในระดับขีดจำกัดทั้งหมดล้วนแต่เคยได้ยินชื่อของทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตมาก่อนและในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตนั้นต่างก็มีแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นอยู่แต่จำนวนของพลังงานดังกล่าวมันหายากไปอย่างมากและทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตนั้นก็อันตรายไปอย่างยิ่งบรรพบุรุษผู้ใหญ่ทั่วไปไม่กล้าจะเข้าไปในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตมันเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากที่จะหลงทางภายในที่แห่งนั้นและเมื่อคุณเข้าไปในบางพื้นที่คุณนั้นก็อาจจะออกไม่ได้เลยด้วยซ้ำและยิ่งรากฐานกำลังเพาะสูงเท่าไรโอกาสที่จะหลงทางก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นและมีข่าวลือกันว่าสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงเคยเข้าไปในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตและได้หายตัวไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งมันได้ทำให้บรรพบุรุษผู้ใหญ่จำนวนในใบทั่วรู้สึกหวาดกลัวไปอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตนั้นมันก็มีแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการยกระดับในขอบเขตสมบูรณ์แบบและด้วยเหตุนี้จึงมีสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกในระดับขีดจำกัดจำนวนหนึ่งได้กล้าที่เสี่ยงเข้าไปในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานไร้ขอบเขตเพื่อทำการค้นหาแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นและเป็นเวลานานมากแล้ว ที่บรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้ค้นพบแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นและพวกเขาทั้งหมดก็ได้ทำการยกระดับขึ้นมาทีละคนและยังมีบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้สูญหายอย่างถาวรภายในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตแต่แน่นอนว่ายังมีบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หลายคนที่ได้ค้นพบแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นและได้ทำการขายพวกมันแต่ราคาดังกล่าวนั้นแพงไปอย่างมากแม้ว่าบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างจนหมดพวกเขาก็ยังไม่สามารถซื้อมันได้มีเพียงลูกหลานของสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงบางตัวหรือลูกหลานของสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นกลางเท่านั้นที่สามารถซื้อแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นด้วยความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสของพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามมันต้องใช้เวลานานไปอย่างมากก่อนที่จะมีแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นมาให้ทำการซื้อขายซึ่งเย่เทียนไม่สามารถต่อได้เขาจึงต้องเดินทางไปยังทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตเพื่อค้นหาแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นเพราะอย่างไรก็ตามเขามีร่างกายรอบตัวมากมายและเขาก็ไม่กลัวที่จะร่วงโรยหรือหลงทางแม้แต่น้อยและสิ่งที่สำคัญก็คือเขาสามารถค้นหาแหล่งพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นได้จากการพยายามค้นหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าณทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตมันได้มีเมืองโบราณหลายแห่งตั้งอยู่ที่รอบๆซึ่งมันเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความแข็งแกร่งจากหลายชนเผ่าและยังมีบรรพบุรุษเต่าในขอบเขตขั้น8และขอบเขตขั้น9อีกด้วยและในจำนวนนั้น บรรพบุรุษเต่าในขอบเขตขั้น8และขอบเขตขั้น9ก็ทั้งหมดต่างก็เป็นเผ่าพันธุ์บรรพบุรุษเต่าบรรพบุรุษเต่าในขอบเขตขั้น8และขั้น9เหล่านี้จะไม่ตกตายอย่างแน่นอนแต่หากพวกเขาเข้าสู่ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตเพราะท้ายที่สุดแล้วนอกเหนือจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตก็ยังมีทรัพยากรอื่นๆอยู่บ้างแต่แน่นอนว่ามันมีบุตรเต๋าเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ก็จะเข้าสู่ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตและพวกเขาส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาวะสิ้นหวังและในวันนี้เย่เทียนได้ก้าวเข้ามาภายในที่แห่งนี้ณทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตเย่เทียนได้ก้าวเข้าสู่สถานที่แห่งนี้และเมื่อเขาเข้ามาเขาในก็พบว่ามิติและเวลาภายในที่นี้วุ่นวายไปอย่างมากราวกับว่ามันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ใดๆและสถานที่แห่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าหากเวลาและมิติมีความมั่นคงมันก็คงจะสามารถคำนวณตำแหน่งทางเข้าเพื่อทำการเคลื่อนย้ายภายในห้วงเวลานิมิติได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเข้าลึกไปมากเกินไป ในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตหรือเข้าสู่ดินแดนพิเศษแห่งใดแห่งหนึ่งแม้ว่าเขานั้นจะทรงพลังเพียงใดมันก็ยากที่จะคำนวณตำแหน่งของเขาได้และเขาก็คงจะสูญเสียอย่างมหาศาลแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้สนใจเรื่องของการหลงทางแต่นั้นเขาจึงทำการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและในระหว่างทางแม้ว่าเขาจะค้นพบทรัพยากรบางอย่างแต่เขาก็ไม่สนใจที่จะเก็บรวบรวมพวกมันและทรัพยากรส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีค่าสำหรับเขาแม้แต่น้อยเป้าหมายของเขามีเพียงแค่หนึ่งเดียวนั่นก็คือการค้นหาแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นและไม่นานหลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางเข้าสู่พื้นที่พิเศษในขณะที่เขากำลังเดินทางข้ามผ่านมิติและในพื้นที่แห่งนี้ดูเหมือนว่าระยะเวลาจะไม่ได้มีอยู่แม้ว่าเขาจะทำการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถออกจากที่นี้ได้เราพบปัญหาแล้วและมันคงจะจบสิ้นเย่เทียนได้กล่าวไปในใจเขาตระหนักได้เป็นอย่างดีว่าพื้นที่พิเศษแห่งนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนักซึ่งมันคงไม่สามารถทำให้เขาทำการเคลื่อนไหวด้วยระยะทางที่ยาวไกลมากนักแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าเขานั้นได้เดินทางออกไปแล้วแต่สภาพแวดล้อมพิเศษภายในที่แห่งนี้ยังส่งผลต่อการรับรู้และความคิดของเขาที่มันดูเหมือนว่าเขานั้นได้เดินทางออกไปแล้วแต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะยังวนเวียนอยู่ที่ใดสักแห่งหากเขาต้องการออกจากที่แห่งนี้อย่างสำเร็จเขาจะไม่สามารถเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาที่มิติหรือบินไปมาอย่างไร้จุดหมายได้เขาจะต้องทำการแหกกฎเกณฑ์ภายในที่แห่งนี้และทำลายอิทธิพลของดินแดนแห่งนี้ที่มีผลต่อตัวเขาเสียก่อนเขาจึงจะสามารถหลบหนีออกจากที่นี้ได้แต่สิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงก็ยังสูญหายในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานที่ขอบเขตโอกาสที่ร่างกายของเราจะเดินทางออกไปนั้นมันมีต่ำมากเกินไปเรามาทำการยกเลิกร่างกายของเรานี้ก่อนเถอะดังนั้นเย่เทียนจึงเลือกที่จะทำลายร่างกายของเรานี้ในทันทีจากนั้นเย่เทียนก็ทำการเคลื่อนไหวร่างกายของเราขึ้นมาอีกครั้งและเดินทางมาที่ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตเขาต้องอาศัยการเคลื่อนไหวร่างกายของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อทำการค้นหาแหล่งต้นกำเนิดพลังงานแห่งนั้นภายในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ว่าเขาจะโชคร้ายแต่เขาจะต้องพบแหล่งพลังงานต้นกำเนิดและขอบเขตภายในสักวันหนึ่งในอนาคตและด้วยวิธีนี้เวลาจึงได้ผ่านไปอย่างช้าๆเย่เทียนได้เข้าสู่ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตซ้ำแล้วซ้ำเล่าและสูญเสียร่างกายของเขาไปเป็นจำนวนมากไม่น่าแปลกใจเลยที่บรรพบุรุษรุ่นใหญ่เหล่านั้นจะไม่กล้าเดินทางเข้ามาภายในที่แห่งนี้แม้พวกเขาจะรู้ว่า ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานในขอบเขตนั้นจะมีแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นดังนั้นพวกเขาจะปล่อยให้ตัวระดับต่ำเหล่านั้นเป็นตัวทดลองโชคของพวกมันภายในที่นี้แทนแต่หากพวกเขากล้าเข้ามาภายในที่นี้ด้วยตัวเองโดยไม่ได้มีโชคช่วยพวกเขานั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จและติดอยู่ในที่นี้ตลอดไปเย่เทียนได้กล่าวพึมพำแต่แน่นอนว่าสิ่งนี้ยังมีความเกี่ยวข้องกับความไม่เข้าใจของพวกเขาในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานในขอบเขตเย่เทียนนั้นเลือกที่จะทำการเคลื่อนไหวรวดเร็วมากเกินไปหากเป็นบรรพบุรุษยิ่งใหญ่คนอื่นพวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและพวกเขาจะไม่ประมาทในการทดลองสถานการณ์ข้างหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เย่เทียนไม่อยากเสียเวลาดังกล่าวจากการทำเช่นนั้นเจอแท้ในตอนที่เทียนกำลังเดินอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและขอบเขตทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงว่ามีแสงสีแดงลอยอยู่ในหมอกข้างหน้าของเขาและเขาก็ได้เห็นภาพมายาของแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นเขาจึงรู้ได้ทันทีว่านี่มันเป็นแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นตามอัตราความสำเร็จแรงพลังงานต้นกำเนิดหนึ่งเส้นนั้นสามารถเพิ่มโอกาสในการยกระดับในขอบเขตสมบูรณ์แบบได้ 20% และแรงพลังงานต้นกำเนิด5เส้นสามารถรับประกันการยกระดับอย่างสมบูรณ์แบบได้ในขอบเขต 100% หมอกนี้มีความอันตรายเราจะต้องกำจัดหมอกนี้ออกไปเสียก่อนเย่เทียนได้ทำการโจมตีเข้าไปและพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ระเบิดออกมาซึ่งมันได้ทำลายความว่างเปล่าตรงหน้าของเขาและในชั่วพริบตาหมอกดังกล่าวก็ได้สลายหายไปด้วยการโจมตีของเย่เทียนเผยให้เห็นแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นทันใดนั้นเย่เทียนก็ยื่นมือออกไปเพื่อทำการคว้ามันและเมื่อได้รับแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นมาเขาก็รีบเก็บมันในทันทีออกไปก่อนไม่เช่นนั้นถ้าหากร่างกายโลกนี้สูญหายแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นก็จะสูญหายไปด้วยทันใดนั้นเย่เทียนก็หาทางกลับมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลยเพราะถึงอย่างไรเขาก็ไม่หลงอยู่แล้วหลังจากที่ผ่านไปช่วงหนึ่งเย่เทียนก็สามารถโผล่ขึ้นมาจากทะเลแห่งความทุกข์ทรมานได้ขอบเขตได้สำเร็จและได้มอบแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นให้แก่ร่างกายของโลกหนึ่งร่างของเขาในวันต่อมาภายใต้การค้นหามากมายของเย่เทียนแรงต้นกำเนิดพลังงานแทนนั้นก็ได้ถูกค้นพบที่เย่เทียนทีละแห่งและได้นำพวกมันออกมาจากทะเลความทุกข์ทรมานได้ขอบเขตได้สำเร็จเราได้ค้นพบแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นทั้งหมด4แห่งแล้วเราจำเป็นจะต้องค้นหาแรงพลังงานต้นกำเนิดแห่งนั้นเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นจากนั้นเราก็จะสามารถโจมตีขอบเขตสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นกลางได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองและในวันนี้ในขณะที่เทียนกำลังเดินทางอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ทรมานอันไร้ขอบเขตทันใดนั้นเขาก็ได้มองเห็นภูเขาสีแดงขนาดยักษ์ ภูเขาสีแดงขนาดยักษ์ทะเลแห่งความทุกข์ทรมานและความเผ็ดนั้นมันแทบจะเป็นทะเลทั้งหมดเราไม่เคยเห็นภูเขามาก่อนแต่ในที่แห่งนี้กลับมีภูเขาขนาดใหญ่เป็นอย่างมากเย่เทียนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นภูเขายักษ์นี้คงไม่ใช่ภูเขายักษ์ทั่วไปแม้ว่าเขาอยู่ห่างไกลเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากภูเขายักษ์ลูกนี้ได้และด้วยความอยากรู้อยากเห็นเย่เทียนจึงเดินทางเข้าไปและทันทีที่เขาเดินทางเข้าสู่ภูเขาสีแดงยักษ์โลกโดยรอบของเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปในพริบตาในขณะนี้สถานที่ที่เขาอยู่ไม่ใช่ภูเขาแดงยักษ์อีกต่อไปแต่เป็นเทือกเขาสีแดงไม่นะเราหลงทางอีกแล้วเย่เทียนได้กล่าวภายในใจแม้ว่าการสูญเสียครั้งนี้จะแตกต่างไปจากการสูญเสียครั้งก่อนแต่เขานั้นก็ชัดเจนไปอย่างมากว่าเขาไม่สามารถออกจากที่นี้ได้แต่ในขณะที่เขากำลังจะทำการยกเลิกร่างกายขัดรอบเขาก็สัมผัสได้ถึงออร่าที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันมีบุตรผู้ยิ่งใหญ่หลงทางมาในที่นี้อย่างนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการคาดเดาในขณะนี้เขาจึงรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยและไม่ได้ทำการทำลายร่างกายของโลกนี้ในทันทีในอดีตเขาได้สูญเสียร่างกายของเขาไปเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนแต่เขาไม่เคยเห็นบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนอื่นมาก่อนจะเห็นได้ชัดว่าหลังจากการหลงทางโอกาสที่จะต้องเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนอื่นนั้นต่ำเกินไปแต่ในครั้งนี้ดูเหมือนมันจะมีความแตกต่างออกไปคนที่หลงทางภายในที่แห่งนี้ดูเหมือนจะสามารถรับรู้ซึ่งกันและกันได้ดูสิมีผู้เคราะห์ร้ายอีกคนแล้วข้าอยู่ในที่นี้เป็นเวลานานข้านั้นก็รู้สึกเบื่อหน่ายนิดหน่อยไปคุยกับผู้ใหม่คนนี้ก่อนดีกว่าข้าไม่รู้ว่าโลกภายนอกนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและในขณะนี้ภายหน้าของเย่เทียมันก็มีบรรพบุรุษผู้ใหญ่อยู่กลุ่มหนึ่งและพวกมันแต่ละคนนั้นไม่ได้มีรากฐานการเพาะที่ต่ำพวกเขาทั้งหมดอยู่ในขอบเขตสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางและพวกมันก็น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งในบรรดาสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางเมื่อเทียบในรากฐานการเพาะแรกเย่เทียนนั้นมีระดับที่ต่ำที่สุดยินดีที่ได้พบบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เย่เทียนได้กล่าวทักทายอย่างสุภาพในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้ทำการพูดคุยกับบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่กลุ่มดีและได้รู้ว่าพวกเขาอยู่ในที่นี้มานานแล้วในตอนที่พวกเขาเข้ามาภายในที่แห่งนี้พวกเขาเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่เขาเป็นขั้นแรกเท่านั้นซึ่งความแข็งแกร่งพื้นฐานและการยกระดับรากฐานการเพาะนั้นพวกเขาสามารถยกระดับต่อไปได้แต่มันไม่มีทางที่จะออกจากที่แห่งนี้แต่แน่นอนว่าพวกเขานั้นไม่ทำการยกระดับด้วยขอบเขตที่สมบูรณ์แบบพวกเขาทำการยกระดับโดยวิธีการปกติและยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากพวกเขาขาดแคลนทรัพยากรความเร็วในการบ่มเพาะของพวกเขาจึงช้าไปอย่างมากและบรรพบุรุษรุ่นใหญ่บางคนดำรงอยู่มานานเกินไป แต่พวกเขามีความก้าวหน้าเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นภายในขอบเขตสิ่งมีชีวิตระดับขั้นกลางแต่ในไม่ช้าเย่เทียนก็รู้ข้อมูลที่น่าประหลาดใจนั่นก็คือมีสิ่งมีชีวิตระดับขั้นสูงอยู่ในที่แห่งนี้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ใครจะไปนั้นไปอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกบัตรเป็นครอบครัวเดินครับของครับ